ขายสวนปาล์มเนื้อที่ 24 ไร่ 2 งาน 8 ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด ขายยกแปลงไม่แบ่งนะครับ ที่ดินอยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี บรรยากาศวิวเขาสะแกกรัง สะดวกสบาย สามารถวิ่งเข้าตัวเมืองอุทัยได้เลย ห่างจากวัดเขาสะแกกรังประมาณ 2 กิโล ปัจจุบันปลูกต้นปาล์มและปลูกไม้เศรษฐกิจ อาทิเช่น ไม้สัก ไม้พยุง เหมาะทำรีสอร์ท โฮมสเตย์ ปลูกบ้านพักอาศัยวัยเกษียณ ปลูกผัก ทำไร่ ทำสวน ที่ดินสวย ทำเลดีๆ แบบนี้ไม่มีมาบ่อยนะครับ ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน ขายรวม 6 ล้านบาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถามโทร 094 464 2361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ